สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool วันนี้พบกันนะครับกับคำถามที่ มีมา ยาวนานมากแล้วก็ ต้องการให้คุณปรีชาและทีมงาน WinWinPool ช่วยแก้ไขปัญหา นะครับปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหา แก้ไขกันไม่ได้สักทีก็คือปัญหาการ บำบัดน้ำบาดาลก่อนที่เติมลงไปในสระว่ายน้ำนะครับถ้าเราไม่มีการบำบัดเนี่ยถ้าเป็นน้ำบาดาลเพียวๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีความใสมากนะครับแต่ว่าเมื่อมันทำปฏิกิริยากับตัวพวกคลอรีนก็ดีหรือเคมีตัวอื่นๆเนี่ย มันจะตกนะครับตะกอนพวกสนิมเหล็กแล้วก็ทำให้น้ำเป็นสีน้ำตาลบางทีหนักเข้ามากๆก็กลายเป็นสีแดงได้วันนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงครับคุณปรีชานี่คือคำถาม กรณีนะครับถ้าเราสร้างสระว่ายน้ำใหม่นะครับหรือสร้างบ้านใหม่ควรจะมีชุดนี้เข้าไปด้วยเลยนะครับ ชุดที่ทุกท่านเห็นก็คือเป็นชุดนะครับกรองน้ำบาดาล นะครับใช้ในบ้านได้ด้วยแล้วก็ใช้ในสระว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ ชุดนี้เราเรียกว่าชุดปีทีสนะครับ บาดาล ก็คือในชุดนี้เราจะมีอะไรบ้างนะครับในชุดนี้นะครับน้ำเข้าทางด้านนี้นะน้ำเข้าก็ต่อจากท่อ น้ำประปาเรานะครับที่เข้าบ้านเราเนี่ย นะเข้าตรงนี้นะครับก่อนที่จะลงถังเก็บนะเข้าตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราจะเอาเข้าบ้านด้วยนะครับก็ต่อเข้าตรงนี้อินพุตถังแรกคือถังอะไรครับถังแรกก็คือตัวที่ทำหน้าที่ในการกรองสนิมเหล็กนะครับ ตัวแรกนะครับก็สารกรองที่ใช้ในถังนี้นะครับในชุดนี้ผมใช้สามถุงด้วยกันนะครับถุงที่หนึ่งเรามาดูนะครับใกล้ๆถุงที่หนึ่งนะครับคือสารกรอง birm นะครับทำหน้าที่ในการกรองพวก โลหะเหล็กนะครับถุงที่สองและถุงที่สามนะครับเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็น mangganise zeorite นะครับตัวนี้ทำหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับในการกรองสนิมเหล็กซึ่งเป็นปัญหาหลักในการทำให้เกิดน้ำแดงน้ำเป็นสีน้ำตาลก็ดีนะครับตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้สามถุงรวมอยู่ในถุงแรกนะครับกรองก่อนต้นทางนะครับถัดจากนั้นมานะครับมันกรองเอาเหล็กออกแล้วนะครับ น้ำบาดาลมันจะมีหลายอย่างที่มาด้วยนะครับนอกจากเหล็ก นอกจากนั้นนะครับจะเป็นถังกรองถัดมานะครับในตัวที่สองนะครับเราจะใส่สารกรองเรซินนะครับ สารกรองเรซินนะครับจะเป็นถุงแบบนี้ทั้งหมดสามถุงด้วยกันเลยนะครับในถังนี้เรซินทำหน้าที่อะไรครับคุณวิชาทำหน้าที่ในการกรองนะครับ โลหะที่มีประจุนะครับเป็นประจุบวกก็พวก หินปูนนะครับหินปูนต่างๆพวกแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมตัวนี้เองเป็นตัวที่ทำให้เกิดน้ำกระด้างนะครับน้ำกระด้างคืออะไรก็คือน้ำที่มันมีหินปูนนะครับไปติดอยู่ตามสระว่ายน้ำก็ดีหรือในบ้านก็ไปติดอยู่ตามสุขภัณฑ์ต่างๆไปติดอยู่ตามตัวหม้อต้มน้ำก็ดีนะครับนั่นคือพวกหินปูนตัวนี้สามารถช่วยนะครับในการ คัดนะครับเอาพวกหินปูนนะครับออกจากระบบได้นี่คือสารกรองเรซินตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับก็คือทำให้น้ำกระด้างนี้ให้มันอ่อนลงนั่นเองนะครับให้น้ำที่ผ่านจากตัวนี้ไปเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ผ่านจากสองกระบวนการนี้นะครับก็ ไปลงถังเก็บได้ส่วนหนึ่งอีกท่อหนึ่งก็ต่อไปเป็นน้ำ Make up Water ไปเข้าสระว่ายน้ำนะครับเป็นน้ำที่เติมใหม่ในสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ น้ำที่ผ่านกระบวนการกรองเสร็จแล้วนะครับส่วนหนึ่งแยกเข้าไปใช้งานในบ้านส่วนหนึ่งเอาไปใช้สำหรับสระว่ายน้ำนะสำหรับสระที่เป็น overflow น้ำล้นก็ต่อเข้าไปที่ตัวลูกลอยเติมน้ำใน surge tank ได้เลยรวมไปถึงท่อที่จะไป make up ในตัว header ในการเติมประปาเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ service เวลาที่ปั๊มมันสูบน้ำขึ้นอะไรต่างๆเป็นน้ำใหม่ที่มีคุณภาพดีนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการล้างสระว่ายน้ำมีการดูดตะกอนมีการ backwash นะครับให้น้ำมันออกจากระบบไปน้ำใหม่จะถูกเติมเต็มเข้ามาแทนที่แบบอัตโนมัตินะครับถ้าน้ำไม่ได้ผ่านการกรองแบบนี้จะทำให้น้ำบาดาลมีสีแดงได้นะครับวันนี้ชุดนี้จึงเหมาะสำหรับน้ำบาดาลนะครับสำหรับผมปีชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ